เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะอยู่สู่รายการ VictoryCast นั่นเองรายการนั้นคุณเรียนรู้สนุกพร้อมเราอยู่ผม VictoryCast นั่นเองเกมนั้นกำลังรับชมคือเกม Planet Coaster นั่นเองเย้ สำหรับ EP นี้นะฮะก็เป็น EP ที่ 8 แล้วนั่นเองนะครับ8หรือ7วะ8สิใช่ไหม ถ้าเกิดจำไม่ผิดเลยนะฮะสำหรับในตอนนี้นะฮะผมกำลังสงสัยเจ้าเครื่องเล่นชิ้นนี้นะฮะว่าทำไมคนถึงเล่นกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว <laughs> สำหรับในวันนี้นะครับผมไปเจอของในเวิร์กช็อปอันหนึ่งฮะคุณผู้ชม มันเป็นรถบรรทุกนะฮะขายของนะครับย้ำคำว่ารถบรรทุกนะฮะปกติแล้วนะถ้าเกิดในไทยเราเนี่ยก็คือจะเป็นพวกรถกระบะใช่ไหมแล้วก็ติด cab ด้านหลังนะฮะแล้วก็ทำการขายของขายพวกผักอะไรทำนองนี้นะฮะแต่อันนี้เป็นรถบรรทุกเลยนั่นเองนะฮะทำการเปิดร้านขายของทั้งหมด3ร้านด้วยกันนะฮะผมคิดว่าของเล่นชิ้นนี้เนี่ยน่าจะน่าตื่นเต้นเลยทีเดียวนะฮะในวันนี้เราเลยจะเอามาโชว์กันนั่นเองนะครับก่อนเราจะไปดูนะฮะผมขอเช็คก่อนว่าตอนนี้เราได้เงินกันเท่าไหร่นะฮะโอ้ย100เลยนะฮะ161 ดอลนะครับอันนี้รู้สึกว่ายังขาดทุนอยู่อ๋อรู้สึกว่าตอนนี้กำลังเริ่มเดือนใหม่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ของเล่นชิ้นนี้นะฮะโอ้โหของเล่นชิ้นนี้นี่เปอร์เซ็นต์คนยังเยอะเหมือนเดิมนะฮะตอนนี้ได้มา17 ดอลนะฮะไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าทำไมถึงได้เงินน้อยก็เพราะว่ามันเริ่มเดือนใหม่นั่นเองนะครับอันนี้ก็ติดลบไปหน่อยนะฮะติดลบไป172 ดอลเลยนะครับโอ้โห อันนี้คนก็เยอะเว้ยเฮ้ยคุณผู้ชมนะไหนดูซิตอนนี้ได้เงินมา378 ดอลแล้วนะฮะแล้วของเล่นชิ้นนี้ล่ะโอ้โหนี่เป็นโจรสลัดเลยนะแหมต้องได้เงินหน่อยนะฮะได้ไป504 ดอลนั่นเองนะครับในวันนี้นะฮะอย่างที่ผมพูดไปว่าผมจะทำการใส่ shop อันใหม่นั่นเองนะครับโดยผมคิดว่าผมจะเอา shop อันนี้น่ะไปใส่ไว้ฝั่งนู้นนะฮะนู่นไปใส่ไว้ฝั่งนู้นเลยนะครับแล้วก็มีน้องๆเนี่ยได้ทำการคอมเมนต์มานะมีอยู่คอมเมนต์นึงเนี่ยน่าสนใจมากครับคุณผู้ชมเขาบอกว่าสวนสนุกพี่นี่ดีมากเลยนะฮะเพราะว่าสวนสนุกผมเนี่ยมีห้องน้ำแค่สถานที่เดียว <laughs> ผมก็เพิ่งสังเกตว่าแบบแม่งมีห้องน้ำแค่ที่เดียวเท่านั้นนะฮะในวันนี้ผมเลยคิดว่าผมจะทำการเพิ่มห้องน้ำไว้ตรงนี้สักอันหนึ่งละกันนะครับแล้วก็เป็นร้านอาหารนะฮะที่อยู่ฝั่งนู้นเราจะย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เครื่องเล่น1ชิ้นนั่นเองนะครับแต่ว่าอย่างแรกเลยนะฮะเราต้องทำการเคลื่อนย้ายตรงนี้ก่อนนั่นเองเพราะว่าผมจะเอารถบรรทุกเนี่ยมาใส่ไว้ตรงริมตรงนี้นั่นเองนะฮะอย่างแรกเลยนะครับผมขอทำการ stop เวลาไว้ก่อน ทำการ stop ไว้นะฮะหลังจากนั้นก็ทำการลบพื้นที่เราต้องทำการลบถนนก่อนนะฮะที่มันเชื่อมกับเครื่องเล่นนั่นเองก็คือตรงนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้นะฮะโอ้คนก็จะหายไปหมดเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรฮะคุณผู้ชมเพราะว่ามันต้องทำการแก้ไขจริงๆอะเนาะทำไงได้นะครับส่วนอันนี้นะฮะเดี๋ยวเราค่อยดึงออกมาละกันนะครับค่อยแยกค่อยแยกต่อไปก็ทำการลากคุมเลยฮะพื้นที่เราต้องการจะแก้ไขนะฮะก็คือทั้งหมดตรงนี้เลยแล้วก็ทำการ move ออกมานะฮะนี่ทำการ move ออกมาแล้วนะฮะตอนนี้มีคนยืนอยู่ <laughs> โอ้มีคนยืนอยู่นะทำการเคลียร์พวกถังขยะแล้วก็อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆไป ก็จะได้มาประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะฮะทำการใส่รถบรรทุกของเราก่อนเลยนะฮะน่าอยู่ใน shop นะคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อนนะรถบรรทุกนี่ฮะคุณผู้ชมอ๋อ นะเป็นยังไงฮะน่าจะเข้าใจเลยนะว่าทำไมผมต้องใส่ฝั่งนี้นะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราใส่ฝั่งนู้นเนี่ยไอ้ตรงหัวมุมนะฮะด้านซ้ายมือเนี่ยมันก็จะอยู่ในทางแยกนั่นเองนะฮะมันก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะฮะซึ่งผมคิดว่ามันไม่ค่อยจะสวยเลยนะฮะเราน่าจะเอาด้านหน้าของรถเนี่ยนะครับเข้าไปที่ทางถนนนั่นเอง เข้าใจไหม มันจะได้สวยๆนะฮะเนี่ยแบบเนี้ยนะฮะโอเคฮะไหนผมขอทำการปรับดูมุมก่อนนะฮะเอาไว้สักประมาณตรงนี้แล้วกันเนาะคุณผู้ชมนี่ฮะคุณผู้ชมเอาไว้สักประมาณแถวนี้ได้ไหมได้ไหมน่าจะได้เนาะโอเคฮะปึ๊บโอเคฮะ work น่าจะได้อยู่นะครับดูซิว่ามันจะโอเคไหม จริงๆมันก็โอเคนะแต่ผมคิดว่าน่าจะถอยหลังไปหน่อยนะฮะน่าจะกำลังดีเลยทีเดียวนะครับก็ทำการเคลื่อนย้ายไปเดี๋ยวก่อนนะทำการแก้ไขก่อนนะฮะย้ายไปไหนดีฮะคุณผู้ชมย้ายออกมาหน่อยนะฮะปึ๊บโอเค วางได้ไหมโอ้วางไม่ได้นะว่าเราติดถนนตรงนี้นั่นเองและถนนตรงนี้นี่เรายังไม่ได้วางเลยนะ <laughs> แต่ว่ามันวางแบบ auto ให้เรานะฮะแหมอันนี้แหละฮะคือข้อเสียนะครับโอเคฮะทำการเลื่อนแบบนี้แล้วกันเนาะไหนดูซิว่าเลื่อนประมาณนี้ได้ยังเหมือนกับว่าจะได้แล้วนะฮะแต่ว่าเราควรที่จะเลื่อนสีแดงมานี้หน่อยนะฮะดูตรงด้านหน้าเนาะคุณผู้ชมให้มันสวยๆนะครับปึ๊บประมาณนี้โอเคไหมไหนดูด้านหน้าสิ กำลังดีกำลังดีแต่ว่าเราถอยหลังนะฮะก็คือเอาสีน้ำเงินไปหน่อยละกันนะครับปึ๊บแล้วก็ขยับแดงนิดนึงนะฮะโอเคน่าจะได้มาประมาณนี้นะฮะน่ากำลังสวยเลย โอเคเลยนะฮะก็ทำการกดยืนยันไปนั่นเองต่อไปก็ทำการสร้างถนนนะฮะนี่ฮะต้องแน่นอนเลยฮะถนนนะครับเดี๋ยวก่อนนะถ้าเกิดสร้างถนนนี้สร้างแบบนี้ไม่ค่อยจะ work เนาะเราต้องทำการปรับขนาดหน่อยนะฮะเอาไว้สักประมาณ5แล้วกัน5ได้ไหม5น่าจะกำลังดีอยู่นะแต่ว่ามันก็ยังน่าจะใหญ่ๆเนาะงั้นเราต้องประมาณ4แล้วกันคุณผู้ชมดูซิว่าเป็นยังไงนะครับโอ้ดีมากฮะนี่ฮะทำการสร้างตรงๆเลยนะฮะแล้วอันนี้ก็เป็นอันที่2นะฮะก็ทำการสร้างตรงๆไปเลยนะครับตรงนี้สร้างไม่ได้เพราะว่าติดประชาชน <laughs> ประชาชนยังยืนอยู่โอ้ได้ครับได้ผมนึกว่าจะไม่ได้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะฮะแหมถือว่ามี3ร้านเขาเรียกว่า 3 in 1 นั่นเองนะฮะสุดยอดมากๆนะครับแล้วก็อันนี้ร้านใกล้ๆกันเลยนะครับโอ้ สุดยอดมากๆนะฮะจริงๆแล้วนะฮะการตกแต่งเวิร์กช็อปชิ้นนี้นะฮะรู้สึกว่ามันต้องใช้พวกหินแดงนะฮะหินแดงนี่เป็นเหมือนกับว่าพวกทางภูเขาอะไรทำนองนี้นะฮะด้านหลังวอลเปเปอร์ของเจ้าสินค้าชิ้นนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันต้องเป็นพวกภูเขาสีแดงๆทำนองนี้นะฮะแต่ว่าเราไม่มีนะสิ ถ้าเกิดเราไม่มีเราก็ต้องทำการตกแต่งอย่างอื่นเพิ่มไปนะฮะเราคงจะใช้หินปกตินะฮะนี่ครับเขามีหินมาให้อันนี้หินหรือว่าไฟวะโอ้เป็นไฟนะฮะเดี๋ยวผมลองปรับดูตอนกลางคืนซิว่ามันจะสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับเอาสักประมาณเที่ยงคืนแล้วกันเนาะปกติของเราบึ๊บโน โอเคเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหมีสปอตไลท์เด้งขึ้นมานะฮะสุดยอดมากๆเลยนะฮะโอ้โหสีสันนี่ถือว่าสวยมากๆเลยนะคุณผู้ชมหน้าร้านนะฮะเรียงด้วยสีน้ำเงินนะฮะสีเขียวนะครับแล้วก็สีแดงนะฮะเหมือนกับว่าเป็นสีอมด้วยนะก็เป็นสีแดงอมเหลืองนะฮะแล้วก็อมส้มๆหน่อยนะครับส่วนร้านกลางก็จะเป็นสีฟ้าๆนะฮะอมเขียวทำนองนี้นะครับส่วนนี้จะเป็นสีฟ้าอมน้ำเงินอมสีม่วงงอธรรมดาซะที่ไหนนะครับโอเคฮะปรับเป็นเวลาเหมือนเดิมนะฮะหลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องทำการแก้ไขร้านตรงนี้นะฮะเราทำการดึงออกมาก่อนแล้วกันเนาะคุณผู้ชมไอ้สองชิ้นนี้นี่เราดึงออกมาก่อนเพราะว่ามันไม่จำเป็นสำหรับเราเลยนะครับทำการ delete ไปเลยก็ได้เนาะต่อไปก็จะเป็นสินค้าชิ้นนี้นะฮะนั่นคืออุปกรณ์เล่นของเรานะครับเลยทำการย้ายมาให้อยู่หัวมุม ให้มาอยู่หัวมุมตรงนี้เลยนะฮะข้างๆร้านนะครับดูซิว่าเราจะจัดได้น้อยประมาณไหนนะครับประมาณนี้ก็น่า work นะโอเคประมาณนี้ก็น่าจะ work นะ work ไหม work โอเคฮะต่อไปทำการสร้างทางเข้าเลยนะว่าทางเข้านี้เราทำการลบออกไปนั่นเองนะครับโอเคปึ๊บแล้วก็ม้วนตรงนี้เนาะตาม step เดิมของเรานะฮะปึ๊บแล้วก็ตรงไปอีกปึ๊บแล้วก็ตรงไปอีก ปึ๊บแล้วก็ม้วนนะฮะนี่นะเหมือนกับว่าเริ่มจะมีอุปสรรคนะฮะเพราะว่าต้นไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วก็มีน้องเนี่ยได้คอมเมนต์มาบอกว่าพี่ครับหญ้านี่มันรกเกินไปหรือเปล่านะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องหญ้าเนี่ยเราก็อย่าทำการแก้ไขนะเพราะว่าตอนที่เราเล่น part แรกๆเนี่ยเรื่องหญ้านี่ผมถือว่าวางไปแบบ ชุ่ยมากๆนะฮะเรียกง่ายว่ากองกันไปเลยนะอย่างเช่นตรงนี้น่ะโอ้โหถือว่าวางเรียงกันไปเลยนะทำให้มันดูรู้สึกว่าจะรกๆนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขนี่โดยเฉพาะตรงนี้เลยฮะคุณผู้ชมรู้สึกว่ามันจะกระจุกกันอยู่อ่ะมันทุเรศนะไหนๆมาแล้วนะฮะทำการลบไปหน่อยละกันนะฮะเดี๋ยวตรงอื่นเดี๋ยวผมค่อยไปจัดการรอบนอกละกันเนาะเพราะมันอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับโอเคตรงนี้ก็ถือว่ายัง work อยู่เหมือนกันเนาะ ต่อไปฮะไหนๆแก้ไขแล้วก็แก้ไขให้มันทีเดียวเลยนะครับไอ้ร้านนี้เรามาไว้ฝั่งไหนรอยตอนนี้คนก็ยังนิ่งอยู่ โอ้ยมันหยุดเวลาได้มันก็ดีอย่างเงี้ยเนาะ ก็ดีอยู่นะฮะโอเคร้านนี้นะฮะเรามาทำการสร้าง create ไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะไว้ตรงนี้นะฮะดีไหมก็น่าจะโอเคนะฮะไว้ตรงนี้โบะเรียบร้อยฮะแล้วก็ค่อยทำการใส่ต้นไม้เลยดิสหนึ่งนะฮะทำการเริ่มเกมต่อ ไหนดูซิว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะโอ้ตอนนี้คนลิ่งวิ่งเลยฮะคุณผู้ชม สับตีนแตกนะฮะสับตีนแตกนะฮะตรงนี้เนี่ยผมต้องทำการ create ใหม่นะฮะจะต้องมีการเพิ่มพวกหินหรือว่าอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับมีผู้หญิงวิ่งไปนะฮะคุณผู้ชม ทำการซื้อของไปรอยนะฮะอันนี้เป็นร้านอะไรอ่ะอู้อันนี้เป็นเหมือนพิซซ่านะฮะและอันนี้ล่ะอันนี้น่าจะเป็นน้ำปั่นนะคุณผู้ชมส่วนอันนี้ล่ะอันนี้น่าจะเป็นเหมือนพวกของโชว์อะไรทำนองนี้ก็ได้ แหมนึกไม่ออกว่าจะตั้งว่าอะไรดีนะฮะตรงนี้เราสามารถทำการ edit ได้นะคุณผู้ชมอย่างเช่นเราต้องการลบชิ้นนี้อะไรทำนองนี้นะฮะก็สามารถทำการ edit ได้นั่นเองรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาตรงที่ว่าไอ้ไฟเนี่ยมันก็จะแลบๆออกมานะฮะอยู่บนถนนเลยแล้วก็ทำการ move เข้าไปนะฮะหรือว่าทำการย้ายพื้นที่มันไปนั่นเอง โอเค work นะฮะเพียงแค่นี้ก็เสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปก็ทำการแก้ไขตรงอื่นนะฮะนั่นคือเพิ่มหญ้าไปหน่อยนะฮะเดี๋ยวจะมีการเพิ่มโมเดลนิดนึงอะไรทำนองนี้นะครับแต่ผมคิดว่าสำหรับโมเดลชิ้นนี้นะฮะคือมันต้องเพิ่มกับหินไงเพราะว่ามันมาแบบนั้นนะฮะเดี๋ยวเราลองดูหินซิว่ามันจะอยู่อันไหนฮะคุณผู้ชมน่าอยู่กับต้นไม้นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยพวกหินแดงนะทำนองเนี้ยคุณผู้ชมมันจะเป็นประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าเราลองดูพื้นผิวก่อนว่ามีพื้นผิวสีแดงไหมนะฮะไม่มีเลยฮะคุณผู้ชมโอ้โหน่าเสียใจมากนะฮะไม่เป็นไรฮะไม่มีสีแดงเดี๋ยวเราก็ทำการเอาตรงอื่นมาเพิ่มแล้วกันเนาะ ดูซิว่าเราจะเพิ่มอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้ถือว่าคนหายไปเยอะเลยนะฮะเพราะว่าร้านมันค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยนั่นเองนะครับถ้าเกิดเราหญ้าวางแล้วเนี่ยไอ้พวกสปอตไลท์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับว่าผมไม่มั่นใจว่าสปอตไลท์มันจะทำให้หญ้าเนี่ยมันบังสปอตไลท์หรือเปล่านั่นเองนะฮะเดี๋ยวลองวางก่อนปึ๊บโอเคเราลองวางเรียงไปก่อนเนาะคุณผู้ชมปึ๊บดูซิว่าถ้าเกิดไปตอนคืนเนี่ยสปอตไลท์ยังเห็นอยู่หรือเปล่านะฮะถ้าเกิดสปอตไลท์ยังเห็นอยู่ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะเดี๋ยวลองปรับไปตอนกลางคืนดูเนาะว่าจะเป็นยังไงปึ๊บสปอตไลท์เห็นไหมโอ้โหไม่ค่อยเห็นเลยฮะคุณผู้ชมสงสัยผมต้องทำการดึงออกมาหน่อยหนึ่งละกันนะฮะ ว่าถ้าเกิดเราบังในรูปแบบนี้นี่ไม่น่าจะเห็นเลยนะครับเดี๋ยวเราดึงมัสคอตมาดีกว่าฮะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวขอหามัสคอตก่อนนะฮะว่าตอนนี้มัสคอตเราอยู่ไหนนะครับตอนนี้เราเจอแต่โจรสลัดนะเราไม่เจอองค์หญิงแล้วองค์หญิงไปไหนวะ องค์หญิงหายไปไหนก็ไม่รู้นะฮะโอ้ตายตายโดนลักพาตัวไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะคือไม่เจอองค์หญิงเลยไม่รู้ว่าองค์หญิงอยู่ส่วนไหนของโลกนะฮะ อยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่าอยู่ไหนว่าองค์หญิงนะฮะผมเริ่มตาลายแล้วนะครับกับผู้คนว่าผู้คนเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวผมขอลองเช็ค Park Management ก่อนนะฮะดูกระดาษนะฮะแล้วก็ staff นะฮะ staff ที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ดูได้ไหม <laughs> นี่ฮะมีกัปตันนะฮะแล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ยเป็นเจ้าหญิงหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจนะไหนดูซิว่าเจ้าหญิงชื่อว่าอะไรฮะใช่จริงๆด้วยฮะเป็นเจ้าหญิงนะครับแล้วตอนนี้เจ้าหญิงอยู่ไหนเอ่ย ผมต้องการติดต่อเจ้าหญิง <laughs> นี่ไงเจ้าหญิงอยู่นี่อ๋อ กำลังดึงเรียกร้องความสนใจอยู่แถวๆนี้นะฮะโอเคก็กำลังดีนะฮะก็ถือว่าดึงต่อไปแล้วกันเนาะเจ้าหญิงนะครับต่อไปนะฮะเราก็มาเพิ่มหญ้าฝั่งนี้นะฮะแต่ว่าหญ้าฝั่งนี้นะไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรมากนะฮะเพราะว่ามันไม่โดนอะไรเลยนั่นเองนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาเพิ่มกันนะคุณผู้ชม มันก็ต้องเพิ่มไฟหน่อยอะเนาะ ว่าเดี๋ยวมันก็จะมืดอีกนะครับ โอเคปุ๊บแล้วก็ตรงนี้น่า ออกจากเครื่องเล่นปุ๊บก็โอ้โห โอ้ออกจากเครื่องเล่นปุ๊บนี่ก็มาหาอะไรกินกันเยอะแยะมากมายเลยนะฮะเขาเรียกว่าของฝาก ผมจำได้แล้วนะฮะมันไม่น่าจะเป็นของโชว์เขาเรียกว่าน่าจะเป็นของฝากซะมากกว่านะฮะตอนนี้คนกำลังเดินแบบโยเยโยเยเลยนั่นเองนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะฮะฝั่งนี้มีไฟไหมอู้ ฝั่งนี้ไม่มีไฟเลยนะฮะตรงนี้เราค่อยเอาหญ้ามาวางแล้วกันเนาะคุณผู้ชม รู้สึกเหมือนกับว่าล้อลอยหรือเปล่าไม่ลอยเนาะโอเคต่อไปนะฮะก็คือเรื่องหินใช่ไหมหินนี่ผมมองว่า เราจะวางยังไงดีนะฮะคุณผู้ชม เราจะวางยังไงดีวะผมก็ไม่รู้กันว่าผมจะวางยังไงนะฮะมันค่อนข้างจะ create ออกมายากสักนิดนึงนะครับหรือจะวางในรูปแบบนี้ก็ได้ก็สวยเหมือนกัน <laughs> งั้นเราไว้ในรูปแบบนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่านะฮะว่าฝั่งนู้นมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับไหนดูร้านฝั่งนี้เซโอ้โหไม่มีคนเดินมาเลยฮะคุณผู้ชมน่าเสียใจมากโอ้โหขาดทุนไปถึง186ดอลลาร์เลยทีเดียวนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาตกแต่งฝั่งนี้กันบ้างฮะอย่างแรกเลยคือต้นไม้ ต้นไม้มาเลยฮะคุณผู้ชมต้นไม้นี่เขาเรียกว่าของมันต้องมีนะฮะโอเคต่อไปนะฮะก็คือเรื่องของเก้าอี้นะฮะไหนดูซิเก้าอี้เก้าอี้มาใส่เลยโบ๊ะนะฮะเก้าอี้นี่เอาไว้สักอันนึงก็พอแล้วเนาะคุณผู้ชมแล้วก็มีถังขยะนะฮะถังขยะนี่เอาไว้ฝั่งนี้ดีกว่าอู้ถังขยะตรงนี้ก็มีแล้วนะ เราจะใส่อะไรเยอะแยะวะ <laughs> ไม่เป็นไรเราไว้ฝั่งนี้ดีกว่านะฮะว่าฝั่งนู้นมันมีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรื่องหญ้าเอาหญ้ามาใส่หน่อยเพื่อทำการตกแต่งสักนิดนึงละกันเนาะ ไหนดูซิว่ามีหญ้าไหมนะฮะก็มีนะ ทำการตกแต่งเลยนะฮะปึ๊บแล้วก็นี้ ปึ๊บทำการบังป้ายหน่อยๆนะครับต่อไปนะฮะเครื่องเล่นในวันนี้นะฮะเราก็ยังคงเอาเครื่องเล่น basic basic เหมือนเดิมนะฮะอันนี้เป็นชิงช้านะฮะแต่ว่าเป็นสีแดงฮะคุณผู้ชม ไม่แน่เว้ยอันนี้อาจจะดึงได้เยอะกว่านะฮะเหมือนกับว่ามันจะสูงกว่าด้วยซ้ำนะคุณผู้ชมในความคิดของผมนะไม่รู้กันว่าใช่หรือเปล่านะฮะโอ้ สูงกว่าจริงๆฮะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าจะสูงเท่าๆกับหอคอยเลยนะฮะ ได้การแล้วฮะไหนๆมันสูงขนาดนี้นะฮะเราก็ทำการดึงมาใส่เลยนะฮะคนควบคุมอยู่ฝั่งนี้เนาะงั้นเรามาใส่ฝั่งนี้ดีกว่านะฮะโอเค ไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะไว้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็นะปึ๊บโอเคฮะทำการสร้างทางเข้าเลยนะฮะทางเข้านี่ต้องอยู่ข้างๆแน่นอนนะฮะส่วนทางออกนี่อยู่ด้านหน้าเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมลองใส่ต้นไม้สักนิดนึงก่อนนะฮะผมไม่มั่นใจว่ามันจะโอเคหรือเปล่านะครับ ก็โอเคนะกำลังดีนะฮะโอเคถ้าเกิดใส่ไว้ในรูปแบบนี้ใช่ไหม โอเคถนนก็ต้องมาประมาณนี้นะฮะทางเข้าก็ต้องมาประมาณนี้นะครับโอเคฮะเรามาสร้างทางเข้ากันเลยฮะคุณผู้ชม แล้วก็ม้วนไปทางนี้นะฮะตรงไป ตรงไปโอ้โหตรงได้เยอะเลยเนี่ยคุณผู้ชมสุดยอดมากๆนะฮะออกมานี้เลยไหมออกมานี้เลยดีกว่านะฮะปึ๊บเรียบร้อยฮะต่อไปนะฮะก็ต้องการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ต้นไม้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวผมทำการเปิดเครื่องเล่นไปเลยเย้ เป็นเครื่องเล่นชิ้นที่8ใช่ไหมตอนนี้มีฝั่งละ4ใช่หรือเปล่าครับตอนนี้มีโอ้ฝั่งนี้มีแค่3นะฮะฝั่งนี้มี4นะฮะอันนี้เป็นเครื่องเล่นชิ้นที่7นั่นเองนะครับโอ้สุดยอดมากๆฮะทำการเพิ่มของอะไรไปในนิดๆหน่อยๆนะฮะอย่างเช่นถังขยะนะฮะถังขยะนี่ถือว่าสำคัญมากนะครับโอเคฮะไว้สักทางเข้าแล้วก็ทางออกนะฮะเอาไว้อย่างละอันนะครับโอเคปึ๊บเรียบร้อยนะครับต่อไปก็ทำการเพิ่มหญ้าเนาะแต่ว่าตอนนี้เราเพิ่มที่นั่งก่อนละกันเนาะ เอาที่นั่งไว้อันนี้นะฮะแล้วก็อันนี้ดีไหมไม่ต้องดีกว่านะฮะเอาไว้แค่นี้ก็พอแล้วนะครับจะไว้อะไรเยอะแยะเหลือเกินแล้วก็มีการตกแต่งเรื่องหญ้าสักนิดนึงนะฮะนี่เรื่องหญ้านี่ถือว่าเป็นที่หนึ่งสำหรับผาของเราเลย <laughs> โอเคไหนดูคนดีว่าคนเป็นยังไงบ้างฮะโอ้ ตอนนี้ของเล่นเริ่มไปแล้วนะฮะโอ้โหมันต้องมีมัดคอตเว้ยเฮ้ยนะจุดนี้มันต้องมีมัดคอตซะแล้วนะฮะมันจะได้เรียกคนได้นะครับไหนติดต่อหน่อยติดต่อหน่อยองค์หญิงทำอะไรอยู่ <laughs> โอเคองค์หญิงวาร์ปมานี่หน่อยฮะ ขอทำการดึงองค์หญิงมาฝั่งนี้หน่อยนะฮะจะได้ดึงคนด้วยนะครับแน่มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเคไหนเรามาดูฝั่งนี้นะคุณผู้ชมว่าฝั่งนี้เป็นยังไงบ้างโอ้โห ฝั่งนี้ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยธรรมดาซะที่ไหนนะฮะสำหรับของเล่นชิ้นนี้นะครับ ก็ถือว่าดึงได้เยอะอยู่เหมือนกันอันนี้เป็นโคมไฟอ๋อโคมไฟผมก็ลืมเลยนะฮะเดี๋ยวเราทำการติดโคมไฟก่อนละกันเนาะคุณผู้ชม ปึ๊บอันนี้เป็นทางเข้าใช่ไหมก็ทำการใส่ไปเลยโคมไฟนะฮะสักอันหนึ่งปึ๊บเรียบร้อยฮะแล้วก็ทางออกอันนึงทางออกอันนึงนะฮะแล้วก็ไอ้ร้านตรงนี้ล่ะไอ้ร้านตรงนี้เอาสักดวงหนึ่งก็พอเนาะคุณผู้ชม ไม่ต้องเยอะอะไรมากมายนะครับแล้วก็ตรงที่นั่งเนาะไอ้ตรงที่นั่งตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ปึ๊บโอเค แล้วก็มุมนี้หน่อยละกัน ปึ๊บโอเคฮะแล้วก็ตรงกลางนี้นะฮะโอ้โหของเล่นชิ้นนี้นี่ทางเข้าถือว่ายาวมากๆ <laughs> ยาวเหลือเกินโอ้โหตายแล้วเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าเราก็ทำยาวเหมือนกันนะเนี่ยคุณผู้ชม ตาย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 รองรับคนเยอะมากๆนะฮะสำหรับของเล่นชิ้นนี้นะครับโอเคแล้วก็มาไว้ตรงมุม ปึ๊บแล้วก็มาไว้ด้านนี้เนาะ ปึ๊บโอเคฮะไหนดูซิว่าไอ้กลุ่มนี้มันจะเข้ากันไปไหมนะฮะมันน่าจะเข้านะ เข้ามาสักหน่อยดีกว่าทำไมเดินไม่สนใจเลยวะ <laughs> โอ้สนใจหน่อยเถอะเข้าหน่อย please โอ้โหไม่มีใครเข้าเลยนะฮะแต่เหมือนกับว่าเริ่มจะไปนั่งนะฮะคุณผู้ชมกลุ่มนี้โอเคไปนั่งก็ยังดีวะก็ยังชื่นใจอยู่นะฮะแหมทางเข้านี่ถือว่าค่อนข้างจะยาวไกลมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวดูซิว่าจะมีของตกแต่งอะไรเพิ่มอีกบ้างอันนี้คืออะไรอ่ะคุณผู้ชมโอ้ พลุนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราตกแต่งไป มีการใส่บ้องไปโอ้โห เดี๋ยวกันนะผมคิดว่าน่าจะใส่ทางออกดีป่าวะคุณผู้ชมเหมือนกับว่า ดีใจด้วยนะที่มึงรอดชีวิตออกมาอะไรน้อง <laughs> ดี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 เหมือนการใส่ออกมาตรงทางออกนะฮะเหมือนกับว่าดีใจด้วยนะที่มึงรอดชีวิตออกมาอะไรนองนี้นะฮะน่าสนใจดีนะครับโอเคเอามาใส่ไว้แถวๆนี้แล้วกันเนาะและหลังจากนั้นเราก็เอาหญ้าปกคลุมเราต้องเอาหญ้าปกคลุมนะฮะเดี๋ยวก่อนนะหญ้าอยู่แถวๆนี้เนาะ เดี๋ยวลองเอาหญ้าปกคลุมดูนะฮะผมคิดว่ามันก็น่าจะเนียนนะน่าจะเนียนอยู่นะฮะ โอเค เอาปกคลุมประมาณนี้ได้ไหมได้อยู่นะฮะ ดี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 ถือว่าเป็นการ create ที่ดี <laughs> โอเคนะฮะแล้วก็หญ้าใส่ตรงนี้เนาะส่วนตรงนี้เป็นทางเข้านะฮะทางเข้านี่เราจะให้ใครยืนไว้นะคุณผู้ชมเอายืนสักคนสองคนแนวนองนี้นะฮะอันนี้ไม่เอานะฮะโอ้ถ้าเกิดมีคุณลุงงี้ผมคิดว่าถ้าเกิดเราเอาหินมาวางล่ะคุณผู้ชม ดีไหมเอาหินมาวางในทำนองนี้นะฮะแล้วก็หญ้าปกคลุมด้านล่างนะครับแล้วก็ให้คุณลุงเนี่ยเขาอยู่ด้านบน ดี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  ปึ๊บ ฟึบ โอเค เรียบร้อยนะฮะ ต่อไปแล้วก็เอาคุณลุงเนี่ยมานั่งตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็นะคุณผู้ชมคุณลุงอยู่ไหนวะ เมื่อกี้เหมือนกับว่าเราเพิ่งหาเจอแถวๆนี้ใช่ไหม มันต้องนี่ไงฮะคุณลุงของเรานะฮะ นี่เป็นไงคุณผู้ชม โอ้โห สุดยอดมากๆนะฮะ ให้คุณลุงแกนั่งอยู่แถวๆนี้ นี่ โอ้โห คุณลุงแม่งอยู่บนสุด <laughs> โคตรเจ๋งอ่ะ โอเค เดี๋ยวผมขอทำการหมุนคุณลุงดีกว่านะฮะ ทำการหมุนดีกว่า แล้วก่อนนะ มันต้องหมุนในรูปแบบนี้ นี่เป็นไง เขาเรียกว่าอยู่บนจุดสูงสุดแล้วน้องนี้นะฮะ โอ้ ชิลเหลือเกินคุณลุง <laughs> โอเค เดี๋ยวรอบนอกเนี่ยผมค่อยไปใส่สปอตไลท์ให้คุณลุงละกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับในวันนี้นะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นั่นเองนะฮะ ภายในวันนี้เราก็ได้ไอเทม rare มา 1 อันนะฮะ นั่นก็คือรถขายของนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าดึงคนได้เยอะมากๆเลยในส่วนของด้านซ้ายมือของเรานะครับ ส่วนด้านขวามือนะฮะ ก็มีชิงช้าสวรรค์อันใหม่ของเรานั่นเองที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะฮะ ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะดึงคนได้เยอะมากน้อยขนาดไหนนะฮะ ก็ต้องติดตามกัน EP หน้านั่นเองสำหรับในวันนี้นะฮะ VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมอยากให้มีคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์ด้วยนะอย่าลืมติดตามกด Subscribe นั่นเอง ซึ่งเป็นกำลังใจผมให้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ก็วันนี้VictoryCast ขอลาไปก่อนละกันนะฮะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ